sunmini CustomCar นะครับ วันนี้ผมก็จะพามาอัปเดตงานนะครับ ล่าสุดนะครับว่าคืบหน้าเป็นยังไงถึงไหนบ้างนะครับ มีรถของใครบ้างนะครับ ก็ไปดูกันเลยดีกว่านะครับ
ลิฟานครับ 250cc คันสีน้ำเงินนะครับคันนี้ นี่ครับ อันนี้ก็เตรียมส่ง เจ้าของแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เหลือแค่ระบบ ไฟนะครับ เดินไฟนี่ครับ ก็เดี๋ยวเหลือแค่เดินสายไฟนะครับ ตัวเครื่องก็เสร็จเรียบร้อยนะครับนี่ งานก็ประมาณนี้เลยนะครับ ท่อใส่เรียบร้อยแล้วโช้คใส่เรียบร้อยแล้วครับ เหลือ แปะสติ๊กเกอร์รายละเอียดเล็กๆน้อยๆครับ อันนี้ก็ถังน้ำมันก็เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วเรียบร้อย นี่ครับ งานนี้เลย ไฟติดแล้วนะครับ ไฟเลี้ยวไฟท้ายติดแล้วนะครับ ก็ส่ง อาทิตย์นี้นะครับ ก็มารายงานความคืบหน้าให้ดูคร่าวๆนะครับ แผ่นพื้นเรียบร้อยนะครับ ก็เหลือนี่ครับเดินสายไฟเกจวัด ก็วัดความเร็วนะครับนี่ด้านหน้าก็ โอเค ส่วนนู่นนะครับคันข้างบนนะครับ น้ำเงินเหมือนกันนะครับ แต่ว่า คนละโทนครับจะออกว่า อ่อนๆนิดนึงนะครับนี่ เป็นเครื่อง 150cc นะครับ เบรกหลังอย่างเดียวนะครับ ตัวนี้ก็เป็นปั๊มตัวเล็กนะครับ มีกรองอากาศเรียบร้อยนะครับ ใส่ล้อ 6 นิ้ว พร้อมยางครับ เรียบร้อยยางใหม่อะไหล่ใหม่ทุกชิ้นครับ กล่องกันน้ำ เรียบร้อย เดินไฟเรียบร้อยนะครับคันนี้ก็เก็บสายไฟอีกนิดๆหน่อยๆนะครับ ว่าหน้าจอเกจเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะลองบิดกุญแจดู เห็นหน้าจอติดปกตินะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเหลือแปะโลโก้สติ๊กเกอร์ อันนี้ย้ำอีกทีครับปั๊มหลังอย่างเดียวนะครับ อันนี้คือสี ให้ดูสี เห็นนะ เป็นมุกนะครับ เงินมุกแต่ว่าเป็นโทนมุกอ่อนๆนะครับ ผมแปะฟิล์มไว้นะครับ ก็จะ มองยากนิดนึงเดี๋ยวจะลอก นี่ครับ ดูสีนะครับ เป็นกระปุกเล็กนะครับเพราะว่าเบรกหลังอย่างเดียว ก็ลูกค้าก็เลือก option ได้นะครับ ไม่มีปัญหาครับ จะตัวรองตัวท็อป option เต็มไม่เต็มยังไงบอกได้ทุกอย่างครับ เกียร์ครับหัวเกียร์นี้ก็จับกระชับนะครับสายเดินเรียบร้อยครับ อันนี้ส่งวันนี้นะครับคันนี้ เดี๋ยวเราจะลองเอาไปขับนิดๆหน่อยๆครับ โอเค ส่วนอีกคันหนึ่งนี่ครับ CBR 300 อีกแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นสีเหลือบนะครับเอฟเฟกต์ มีเบรกมือครับ ตัวนี้ option เต็มครับ เต็มครบทุกอย่างนะครับ ไปดูด้านหน้าเลย หม้อน้ำครับ sunmini ครับผมสีนะครับ สีเอฟเฟกต์นะครับ เบรกสี่ล้อครับ เบรกหน้านะครับ เนี่ยแปะฟิล์มไว้นะครับ นี่ครับสีก็ประมาณนี้นะครับเป็นสีเอฟเฟกต์ ยิ่งเวลาโดนแสงเนี่ยก็จะ สวยกว่านี้นะครับ ลูกเลสอะไรก็ ติดเรียบร้อยนะครับปั๊มตรงปั๊มติ๊ก เครื่องครับแม้แต่เครื่องก็ทำเป็นสีเอฟเฟกต์ให้ลูกค้าด้วยนะครับก็ คันนี้ โทนเอฟเฟกต์เข้ากันไปเลยนะครับ เบรกสี่ล้อครับพ่วงเบรกมือครับ มีกล่องครับ ถังน้ำมันติดเรียบร้อยนะครับคันนี้ก็เหลือเดินระบบไฟอย่างเดียวเหมือนกันนะครับ เดินระบบไฟ คันนี้ก็ส่งภายในอาทิตย์นี้นะครับ ก็ลูกค้าจะได้รู้ว่ามีคันไหนถึงไหนบ้างนะครับ แล้วว่า ใกล้ถึงคิวตัวเองแล้วหรือยังนะครับ นี่ครับใกล้แล้ว แล้วก็มีที่รอประกอบอยู่ก็มีนะครับตอนนี้ก็ตัวนี้ประกอบเสร็จแล้วนะครับ ก็เหลือยกไปเชื่อมโครงนะครับ เชื่อมโครง ส่วนที่เราเชื่อม body เสร็จแล้วก็มีนะครับ ทางด้านนู้นนะครับเดี๋ยวผมซูมเข้าไป โอเค นะครับ ก็เรียงหรือก็เหลือส่วนตรงนั้นเนี่ยก็เหลือเอาไป ยิงทรายนะครับ ยิงทรายแล้วก็พ่นกันสนิมแล้วก็พ่นสีนะครับ โอเค อัปเดตงานก็ คร่าวๆเนี่ยประมาณนี้เลยนะครับ สวยงามครับ ส่วนนี้ส่งวันนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอตัวไปเตรียมรถส่งก่อน ตอนนี้ก็ห่อเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ เตรียม กำลังจะเอาขึ้นรถนะครับ สุพรรณบุรีครับอันนี้ เตรียมมาจากหน้าร้านนะ ห่อเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเอาขึ้นรถยกล้อหน้าพาดนะครับ ตามสเต็ป โอเค ก็ดันหลังขึ้นนะครับ แค่นี้เลย วิธีเอาขึ้นนะครับ นี่ ถ้าเป็นแคปล้อก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ก็รัดเอานะครับ Go to สุพรรณบุรี